นี่ครับพี่น้องครับนี่เกษตรกรเพิ่นตัดรอบที่สองครับผม หลังจากที่ตัดรอบแรกไปแล้วครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่านี่ครับผมนี่ บุ้ยเกิดขึ้นมาคือเก่าครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ หั่งหลายกว่าเก่าครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากนะครับเพิ่นตัดไปแล้วนะครับบ่ทันถึงเดือนครับพี่น้องครับ นี่ เกิดขึ้นมาคือเก่าเหมือนเดิมครับผมนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้ยเป็นตาหน่ายฮ้ายเนาะ ก็เลยอยากสิสอบถามเฮียอุดนะครับ ว่าเฮาสิมีวิธีการแก้ไขจังใดครับผม เอาครับ สวัสดีครับเฮียอุดครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
กกทรายผือนานะครับ หรือว่าหญ้าฮังกาครับเฮีย
ครับผม
ตัดแล้วตัดอีกครับ อย่างที่คลิปนะครับ ที่เฮียได้เห็นไปครับผม
ครับผมครับ ก็สวัสดีแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ก็จากคลิปที่อาจารย์เข้ามาเอามาให้ดูนะครับแล้วก็คำถามจากเกษตรกรที่ประสบปัญหาว่าหญ้าไอ้ฮังกา
ครับผม
หรือว่าผือนาหรือว่ากกทรายนะครับ
ครับ
งอกขึ้นมาแล้วไปทำการตัด
ครับ
จริง ๆ ตัดแล้วมันก็ควรจะจบใช่ไหมครับ
ครับซึ่งปกติแล้วคืออย่างนี้เฮีย
ครับ
เกษตรกรคิดว่าต้นฮังกาเนี่ยต้นผือนาใช่ไหมเฮียนี่นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่
ครับผือนา ครับ ครับ
กกทรายผือนาหรือว่าต้นฮังกาปกติแล้วนี่ ถ้าเราตัดไปแล้วนี่มันจะไม่เกิดหรือมันจะไม่งอกมาอีก
ใช่ครับ
แต่แปลงนี้ของพี่น้องเกษตรกรนี่ทำไมถึงงอกขึ้นมาอีก แล้วก็นี่ตัดรอบสองนะครับเฮีย
ครับผม
เป็นเพราะอะไรประการแรกก่อน
ครับผมครับก็สำหรับเกษตรกรที่ไปตัดกกทรายหรือว่า ฮังกาหรือว่าผือนาเนี่ยครับ ที่ว่าตัดแล้วกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอย่างในคลิปนี่ขึ้นมาแบบเยอะมาก
ครับผมเยอะกว่าเดิม
หนา อาจจะเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ
<laughs> ครับผมครับ
ครับนั่นคือการตัด ทีนี้การตัดมีอยู่2วิธีการครับอาจารย์
ครับเอาครับ
ตัดอันแรกคือตัดไม่จำดินนี่นะครับ
นี่เห็นได้ชัดเลยครับพี่น้องครับนี่
เนี่ยสมมติอันนี้คือต้นนะครับเนาะเปรียบเทียบว่าต้นข้าวและต้นฮังกาเหมือนกันเลย
ครับผม ครับครับ
การตัดมี2วิธี วิธีแรกบางคนนี่คือตัดรุ่นนี้เลยนี่ตัดโคนเลย
อืม ตัดโคน
ตัดสูงขึ้นมานิดหน่อย
สูงขึ้นมานิดหน่อย
ครับ อันนี้เป็นการตัดโคนอีกวิธีหนึ่งตัดปลาย
โอ้ตัดปลาย
ตัดปลาย
โอ้ตัดปลายตัดตะปลายมันนี่
ตัดแต่ปลายมันนะครับครับ
เออครับ
ครับเนี่ยปัญหาที่จะเกิดจากแปลงนี้คือตัดปลาย
โอ้ตัดตะปลายคิดว่ามันจะตายหมดแล้วนะ
ใช่ครับ ไม่ยอมตัดถึงจำดิน
ถึงจำดินจำดินแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
จำดินนี่
แต่วิธีการตัดปลายนะบางคนคิดว่าตัดแค่ปลายก็พอละ
ครับ ใช่ใช่
นะครับ มันยังมีต้นเล็กที่ยังโผล่มาไม่สุด
เออครับ
ยังมีต้นเล็กโผล่มาไม่สุดหนึ่งแล้ว
พวกแง่งพวกหยังต่างนี่เนาะ
สอง น้ำที่ยังไม่ท่วมนะครับอาจารย์
เออ
น้ำที่ไม่ท่วมมันเสร็จปุ๊บนี่ มันมีการแตกหน่อข้างขึ้นมาใหม่
อ๋อนอกห่างมันเถอะ
ใช่ครับ
ครับ
แทงหน่อขึ้นมาใหม่เลย
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่ตัดแล้วไม่มีน้ำเอามาใส่เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้มันก็ออกมาหน่อข้าง
ใช่ครับหน่อข้างมันก็แทงขึ้นมาใหม่คราวนี้จาก1ต้นอาจจะเป็น2ต้น3ต้นก็ได้ครับอาจารย์
อืม โอ้
ก็เลยเจอว่าหนาแน่นกว่าเดิมเยอะเลย
ครับผม อื มอืม
นี่ครับก็คือการตัดเพราะฉะนั้นการตัดของเกษตรกรนี่ต้องเลือกตัดให้ดีนะว่าจะควรจะตัดแบบไหนนะครับเหตุผลในการตัดอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ
ครับ
1ข้าวงามจนเกินไปเดือนมิถุนายนนี่สูงมาเป็นเม็ดแล้วเนี่ย
ครับผม
บางคนก็ต้องรีบตัดนะเพราะว่ามันจะงามเกินไป
อาๆครับ
2นี่เกิดจากหญ้าเยอะจนเกินไปเพราะฉะนั้นการเลือกตัดที่มีกรณีหญ้าให้ตัดมาด้านล่างนะฮะ
อืม ตัดด้านล่าง
ตัดด้านล่างเลยนะครับ
แล้วถ้ามีน้ำเนี่ยเอาน้ำใส่เลย
เอาน้ำใส่เลยเพื่อให้ท่วมแล้วก็ข้าวมันก็จะแซงขึ้นมาข้าวจะโตเร็วกว่า
แต่ส่วนมากพี่น้องเกษตรกรนะครับส่วนมากเป็นนาโคกครับเฮีย
อันนี้แหละครับ
ไม่มีน้ำใส่
ปัญหาเลยครับอาจารย์
พอไม่มีน้ำใส่ก็เรียบร้อยเลย
ครับก็อย่างในคลิปเลยครับอาจารย์
ครับผม
ขึ้นมาแน่นกว่าเดิมอาจจะแน่นกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วขึ้นมาโตมากเลย
อา ใช่ครับ
ก็ต้องตัดกันอีกรอบหนึ่งหรือไม่ก็ต้องฉีดยากำจัดวัชพืชแล้วนะฮะ
เอาแล้วเราจะมีวิธีการในการกำจัดยังไงครับเฮียครับผม
ครับก็สำหรับท่านเกษตรกรชาวนาที่เลือกที่จะกำจัดวัชพืชโดยการฉีดพ่นสารเคมีหรือว่ายานะฮะ
ครับ
ครับก็ทางเราก็จะมีตัวแนะนำเลยตัวแรกเลยนะครับ
ครับผม
ดราก้อนมีน
ดราก้อนมีนตัวนี้ครับผมพี่น้องครับนี่
ครับ ก็ได้รับการตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องชาวนาอย่างล้นหลามเลยเยอะมาก
ครับผม
นะครับนี่ดราก้อนมีนเป็นยาฆ่ากกทรายผือนาหรือว่าฮังกา
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะเลยนี่ก็คือดราก้อนมีนกลิ่นไม่ฉิวนะ
ครับ อืม
ฉีดติดบ้านได้เลยนะแล้วตายแล้วตายเลยตายสนิท
ครับผม
ครับนี่คือดราก้อนมีน
ดราก้อนมีนครับผม
ครับผม ก็ถ้าตรงไหนที่มี ฮังกาเยอะๆหนาแน่นจนเยอะเกินไปหรือมีไส้เอี่ยนร่วมด้วยเราก็จะแนะนำตัว ตองดี้
อ๋อนี่
กรณีที่ว่าหญ้าฮังกาเยอะนะเยอะจัดเกินไป
หนึ่งหญ้าหางกาเยอะสองมีพวกผักปอดนา
สอง ครับผม
มีไข่เขียดไง
ไข่เขียดด้วยครับแล้วก็
มีไข่เขียดพวกหนวดปลาดุกไข่เขียดนี่ก็ให้ใช้ตัวนี้ร่วมด้วย
ร่วมด้วยนะครับก็คือเก็บหมดเลยถ้าบวกตองดี้เข้าไปอย่างตัวตองดี้นี่เป็นยาผงชนิดดูดซึมจี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่บัด
อื ม ครับผม อ
นะครับนี่คือตองดี้
ืม ครับผม
ครับตัวต่อไปนะครับพระเอกตลอดการขาดไม่ได้เลยคืออาวอนกาด
อาวอนกาดครับ
เป็นตัวปรับสภาพน้ำแก้น้ำกระด้างแล้วก็เป็นจับใบในตัวเลย
ครับผม
ด้วยอาวอนกาด
ครับผม
ครับผม ครับก็ใช้3ตัวนี้นะครับแต่ถ้าบางท่านอาจจะไม่เยอะก็ใช้แค่ดราก้อนมีนบวกอาวอนกาดหรือดราก้อนมีนพลัสก็ได้ครับ
เออ อ๋อครับผมครับผม
ครับ แบบนี้เลยนะครับ
เอาครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับเฮีย
ครับสำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะเอาดราก้อนมีนบวกตองดี้บวกอาวอนกาดไปฉีดพ่นก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางของแฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับครับผม
เอาครับพี่น้องครับนี่ดากอนมีน ตองดี้นะครับ แล้วก็อวอนการ์ดนะครับ ในการกำจัดกกทรายผือนานะครับ หรือว่าหญ้าฮังกานะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ เพิ่นเอิ้นต่างกันเนาะ 0899428684 ครับ และ 092 ครับ 5164252 นะครับ เอาจั่งใดก็ประสานกันเข้ามาก็แล้วกันนะครับ เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงาน พร้อมกับเฮียวุฒินะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม นี่ครับ ยาชุดกำจัดกกทรายผือนา หรือว่าหญ้าฮังกาครับพี่น้องครับผม